มาด้วยจ้า กันอื่นเถอะนะ เราก็ยกตัวหากันนี่ วันนี้เรามารวมกันร้องเพลงรวมบรรเลงเป็นเพลงที่ถูกใจ สนุกสนานที่บ้านทุกวันไป
จ้าเอาเลย
อย่าง
ได้หรือยังฮะ เอาละหูยังหูแล้ว
ไอ้ยังนี่ระเบิดหัวปลากระดิกนี่
น้องเอ๋ยช่วยแม่เอามัดไว้ที่แม่อยู่นะโอ้ยคนงานนี่ไห้นี่นางฟ้าแล้วนี่ ช่วยขนอันนั้นช่วยแม่ขนไว้ปู้นะลูกนะเจ้า
อะไรเนี่ยจะได้ โยกศีรษะ
ใครมีเบอร์หนึ่งหกหกเก้าโทรจิม
อ่ะ โยกศีรษะอ่ะปีนโยกศีรษะฟูขึ้นเออจีนะโยกศีรษะขึ้นแล้วก็โป๊ดเสื้อ เนี่ยในกรณีที่ว่าเขาเป็นผู้หญิงบอดีโป๊ดเสื้อเอาจินหันเขาโป้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูภาพออกมาบอดีนะเจ้าเนาะ
ช่วยกันร้องด้วยนะคะช่วยกันร้องด้วย
ด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสางความดี
ก็ใกล้ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจากกันแล้วค่ายหน้าค่อยมาเจอกันใหม่เนาะ
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ด้วยยินดีเราจะกลับมาเจอกันใหม่ วันที่สี่นะคะ เอ็นเด็กวันที่เก้าเราจะประกวดโครงงาน ฝากลูกสาวพี่น้องพี่ๆตัวแทนของทุกตำบลนะคะไปที่โครงงานประกวดด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนแข็งแรงปลอดภัย